สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 530 กับการตบ FC อีกหนึ่งครั้ง นี่ ตามคำขอ พลังน้อยแต่ใจ 100 เปอร์ <laughs> ไป มา บุกเมงบัฟความเร็วมาให้โจเซ่ บอลเกนกิ ตูมเข้าไป บัฟความเร็วมาให้โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล ยิง เรียบร้อย ตูม ตูม ระเบิดไป เอ้า โจเซ่ข่อยคือเร็วคือเก่าวะ โอ้ โจเซ่ ไอ้นี่แหม ไอ้หยังเกาะ ไอ้เกริวนี่ข่อยนี่แหม อ่ะ ตีธรรมดาไป โอ้ ราชสีห์คำรามปะ ราชสีห์ปะ ราชสีห์คำราม <laughs> ไป เรียบร้อย แบบดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> แต่ว่าก็ดีเด้โจเซ่แหม คันปั้นดีๆ ก็ได้อยู่ นี่ นี่คนตัวดีคนตึง ตัวตึงของเราเลย TS เซียสตาร์ปะ นี่แหละ เวล 35 ไป เมลซากะมันเป็นตัวซัพพอร์ตเนาะ มันบ่แม่นตัวดาเมจ เมลซากะตูมเข้าไป นะ โกลเด้นบอล เขาเปิดก่อนอีก โอ้โห เปิดก่อนสองตัวสามตัวเลย มา โกลเด้นบอลยิง ตูม ตูม ไปอีก มา ตี ตี ตีธรรมดาไป ตี ตีเข้าไป สะบันแขน ยิง ยิง ตูมเข้าไป นะ หน้ากากบาน ตีธรรมดา ตีธรรมดากลับคืนมา ตีธรรมดา มา รอบที่สอง เทิร์นที่สอง บอลเกนโอด ก็ชื่อมันยังไงวะ จำชื่อมันบ่ได้แล้ววะ เขายิงใช่ไหม โกลเด้นบอลยิง มา ขอยิงคืนหน่อยละกัน ระเบิด ตูม พลังจิตทะลวง ตูม ตูม เอา เบิดแล้ว ต่างคนต่างเบิด แต่ของข่อยยัง คนสุดท้าย ตูม โกลเด้นบอลไปบัน ซอมบี้แมน สะบันแขน ตูม ตีธรรมดาไปอีก มา บัดนี้ บุดหัวมา ตูมเข้าไป ยังอีก เอ้า <laughs> ตายยากขนาดแทงท็อปก็เลย นี่ โกลเด้นบอลลูกรักทำไป 54% เกียร์ริวกันซุป 17% โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ กับการตบ FC เซิร์ฟเวอร์ 530 ใครจะเป็นคนต่อไป เดี๋ยวรอชมกันนะครับ ไปแล้วครับ